เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่โต Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เราเล่น เจ้า The Clown ไป ก็เล่นไปได้ไม่กี่ตาผมก็ปิ้งไอเดียครับว่าจะเล่นเจ้า The Spirit สายที่ หายตัวได้ไวมาก ไม่ใช่แบบ เข้าสู่โหมดหายตัวแล้วมันไวนะ แต่คือมันจะ เข้าสู่โหมดหายตัวปุ๊บมันจะวิ่งไวมากๆครับ แต่จะมีข้อเสียตรงที่ว่า มันจะมองไม่เห็นรอยเท้านะ แต่เราแก้ปัญหานะครับ อ่ะ มาดู add-on กันดีกว่า add-on อันนี้ครับปุ๊บเดี๋ยวดู add-on อันนี้ครับจะทำให้ความเร็วในการ มันเรียกว่าอะไรอะ <laughs> การหลอกหลอนมันเป็นชื่อของ เขาแปลมาให้ตรงตัวมากเลยอะ จะเรียกว่าการหายตัวแล้วกัน อ่ะ add-on นี้จะทำให้การหายตัวของผมนะมีความเร็วแบบ ไวมากอะทำให้ไวมาก แต่จะมองไม่เห็นรอยเท้านะครับเราแก้ปัญหาโดยการใช้ add-on นี้ครับ add-on นี้ครับจะทำให้เรามองเห็นรอยเลือดนะครับ แบบรอยเลือดแบบเข้มมาก ซึ่งมันมองเห็นชัดมาก ซึ่งผมชอบ เราจะเอามา combo กับอันนี้กัน จะเรียกว่าการแก้ปัญหานะครับ ส่วน offering เดี๋ยวเอาเป็นแบบอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไม่ใช่ดิ อันนี้นะครับ อันนี้ เพราะว่า ไอ้เจ้า add-on สีแดงอันเนี้ย มันหายากมาก ผมก็เลยคิดว่าจะกักมันไว้สัก หน่อยนะครับ เก็บมันไว้ อึบมันไว้ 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 ก็นะ ก็เริ่มกันเลยครับ โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้วครับ อุ้ย ด่านนี้ ฆาตกรเล่นง่ายครับ ด่านนี้ แต่หมอกเยอะจังอะ ผมไม่เห็นเขาเอา <laughs> offering ที่เกี่ยวกับการเพิ่มหมอกเลยนะ มันเยอะจังเอา ทำไรอะ เสียงดัง เดี๋ยวไปหา นี่ครับ ดูสปิริตมันจะเดินช้านะ มันจะเดินช้ามาก อุ้ย แหลก เฮ้ย ใครนี่ เจค พาร์ค อุ้ยโดน ไม่ใช่เจคพาร์ค <laughs> โอเคครับ ไปไหนละ ไม่ต้องหายตัวแล้วล่ะมั้ง กระโดดมา เอา อย่างนี้เลยเหรอ โดดไหม โดดครับ เกมไวไปอีกหนึ่งคนนะ ไป มานี่เลย ทำเสียงดังได้เองอ่ะ อุ้ย ไม่ดิ้นแรงด้วย ดิ้นแรงด้วย ไป เสา มาเราดูครับ ดูนะ ไวขนาดไหนครับ อุ้ยแหลก นี่ครับ อย่างไวครับ ปึ๊บ รอยเท้า ไปไหนล่ะ ปึ๊บ นี่ รอยเท้า มันหายไปแล้วครับ ไวจังไอ้พวกนี้ The Spirit ตอนมันหายตัวนะครับ มันจะมองไม่เห็น survival ครับ มันจะได้ยินแค่เสียง แล้วก็รอยเท้าครับ แล้วก็รอยเลือด ไม่มีใครไม่ช่วยเลยอะ ตอนนี้เขา เอากล่องพยาบาลมา3คนเลยนะอุ้ย อ๋ออยู่นั่นเอง ปั่นกันคนละเครื่องนี่เองครับ เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้ว โอเคไปครับ ดูครับความไว เฮ้ย โอ้โหวิ่งผ่าน ใครนี่ เนียนี่เอง ตามเนียเลยครับลงไม้ไหมยัดไม้นะ ปึ๊บปึ๊บ วนวน ชอบวน ไม่ดู ไม่ดูหน้า <laughs> มองแต่หลัง <laughs> มองแต่หลังเองอะฮะ มองแต่หลังเลย มานี่เลย ไอ้ตอนนั้น คือระเบิดหนักจังวะ ทำไรอะเจ๊ก ดูครับ รอยเลือดนะรอยเลือดรอยเลือดชัดไหมครับชัดมาก ตามไปเลยตามไปเลย ปึ๊บ ชัดมากครับรอยเลือด ซึ่งผมชอบมากครับ เพราะผมค่อนข้างจะมีปัญหากับ โอ้โหไม่ดูเลย <laughs> อะไรเนี่ยไอ้คอเด็ดไม่ดูเลยอ่ะ เอากล่องพยาบาลมาใช่ไหม สะบัด มานี่เลยเดี๋ยวเจ๊กไว้งั้นก่อนนะ เพราะว่าเขาก็เข้าเฟส2ละ เดี๋ยวแต้มเราน้อยครับ <laughs> ไม่ห่วงอะไรขึ้นห่วงแต่แต้มครับ ไม่มีอะไรมาก เอาเครื่องนี้เสร็จเลยเหรอโอ้โหเองเสร็จเลยเหรอ ไวมากไอ้เหลือ2เครื่องเอง เจ๊ก็นอนอยู่นี่เนาะ อ้าว เนียนมากมั้ง เนี่ย นี่สะบัด เอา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  <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย <laughs> โอ้โหดัง moonwalk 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 ก็ทำไปงั้นแหละ ลง3ในเวลาอันสั้น เสาเดิมมีไหม เฟส2แล้วเองอะ ยังไม่ตายครับ อีกคนนึงน่าจะเม็กวะเม็กโทมัสอะ มันไปไหนมันวะ ปั่นไฟยับยับเลย ไม่ช่วยเพื่อนเลย ไม่มีใครเลยครับ เงียบกริบ นี่ผมเอา perk ฟังเสียงหายใจมาด้วยอ้าวช่วยแล้วไปครับ เจก็ลุกขึ้นมาแล้ว <laughs> มานี่เลย เฟสเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฟส2ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเอา เจ้าเม็กก่อนครับ อุ้ยไม่ตายเลย โอ้ไม่เอานะ ไปไหนเนี่ย ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว โอเคครับ ต้องเอามิกกันนะ ไม่ซ้ำตัวเดิมนะครับ น่าจะวิ่งเข้าไปข้างในนั้นมั้ง น่าจะวิ่งเข้าไปครับ ไม่มี ขอเงียบหน่อย หิวแล้วครับ แหม นี่เขาเรียกว่า regroup ใช่ไหม regroup ครับมีการ regroup อยู่ไหนปะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยเนียนจัดเลย เนียนมาก ตรงนี้อะไรเนี่ยกองพยาบาล อ๋อคอเด็ดนี่เอง เอ้ยทุกคนอย่างเนียนอะ หรือว่า ค้นของไม่มี รีบเองจะเนียนไปไหนวะ โอ้โหเฮ้ย โอเค ไปครับ โอ้โหเนี่ยอุ้ย เม็ก อย่าลืมครับเม็กเนี่ยอุ้ย โอเคเอา Entity เม็กอยู่ไหนเม็กอยู่ไหน เอ้า ผมวิ่งผ่านมาเหรอ โอ้ย อีกเม็กไหนเม็ก เนี่ยก็ ไม่สน อะไรเลย ไป เม็กหายครับ เราฟันให้เนียล้มก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยให้เม็กมาช่วย โอเคมันไปละ อยู่นี่เหรอ โอ้โห ก็ได้ครับมา ฮึบมานี่ละ เอ้ย <laughs> โอ้ย โดดไหมโดดครับ โดดกลับด้วยโอ้โห ไม่ดู ดูแต่หน้า ไม่มองหลัง <laughs> ไอ้เมื่อกี้ก็ ไม่มองหน้า ไม่มองหลัง อะไรของกูเนี่ย <laughs> <coughs> นี่ผมหาห้องหาไอ้นั่นไม่เจอไอ้เมกอะ อย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องเอาเมกก่อนนะ ไอ้ที่เหลือมันไปเฟส2หมดแล้วอะ ทั้งเจคทั้งเนีย เฟส2หมดแล้ว ไปเจอละโอเค เป็นไง นี่ครับเมกเจอแล้ว หายตัวไปเลย หายตัวไปเลย ปุ๊บ ล่วงไปสิ เดี๋ยวว่าให้ว่าไง ยกเลยครับไม่ต้องไล่ต่อนะ ถ้าเกิดเราอยากให้แต้มมันเยอะ จัดไป แล้วให้เพื่อนมาช่วยนะ เจคใช่ไหม เจคมันควรจะไปช่วยไอ้เนียก่อนนะ เดี๋ยวมันจะแห้งตายซะก่อน เจค โอเค เหลืออยู่2เครื่องนะ ตอนนี้เขาไม่เอากุญแจมานะผมก็ไม่กลัวอะไรละ เดี๋ยวเราอย่าไปเฝ้านะไม่งั้นเขาจะ ไม่กล้ามาช่วย เมื่อกี้รู้สึกว่าเจ๊จะทำเสียงดังด้วยนะ น่าจะไปช่วยเนียนะ มาแล้ว ว่าไงเจ๊ เนียยังล้มอยู่เลย ไม่ไปช่วยเพื่อนเหรอ ไป อะไรวะ ไม่ไปช่วยเพื่อนนะเจ๊กอะ มานี่เลยเนี่ย ขึ้นเสาดีไหมครับ โอเค รอยเลือดทางไหนนะ เดี๋ยวหารอยเลือดก่อนครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เอาจริงไอ้พวกนี้มันเล่นเนียนมากเลยนะ ผมมองมันผมหาแทบไม่เจอเลย เมื่อกี้ที่ผมหาไม่เจอก็เพราะว่ามันปั่นไฟเสร็จแล้วมันเราเปิดด้านขวาผมทำงานไง เปิดด้านขวาผมเนี่ยมันทำให้เซอร์เนี่ยที่เขาปั่นไฟเสร็จแล้วเนี่ยจะมองเห็นเลยครับจะมองเห็นเซอร์ที่เขาปั่นไฟเสร็จ จะกี่คนก็ได้ครับถ้าเกิดเขาปั่นกันเสร็จ2คนก็เห็น2คนเลย เมื่อกี้อย่างที่เห็นครับผมเห็น เจ๊กับมิกด้วย อุ้ย ไปเลยเจ๊กไปเลยไปเลยไปเลยเจ๊กไปเลย <laughs> ยังไม่ช่วยเพื่อน ถ้าเราอุ้มเนียตอนนี้คือลุกได้แล้วนะเนีย โอ้ยผมน่าจะตามต่อ เฮ้ยว่าไงเมก บอกเลยว่าเมกเนี่ยผมนี่จ้องคนเดียวครับ เพราะเขายังเฟสหนึ่งอยู่เลย โหลลูกไม้ พังไป มานี่เลยเมก เนียรู้แล้วครับ เดี๋ยวไปแขวนตรง นี้ที่เดิมครับที่เดิม ตรงนี้ค่อนข้างดีเลยครับโล่งมาก ขึ้นไป เอ้าตาย อะไรวะไอ้เฟสสองไวจัง โอ้สวยละเอาแล้วนี่ เนียอยู่นี่ด้วยเนาะ เมื่อกี้หายใจแรงมาก โอเคหลุมเกิดละ เฮ้ยเนีย ไปเนียต่อเลยครับ ไปไหนละ <laughs> โอเคเอาเจ๊กก่อนก็ได้ เจ๊ก จะวนเหรอเจ๊ก โอเคไว้งี้แหละ เพราะว่าอะไรหลุมมันเกิดแล้วครับ ถ้าเกิดผมแขวนเขาแล้วเขาตาย โอเคเจอหลุมแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เดี๋ยวเราปิดหลุมเลย เดี๋ยวไปแขวนตรง นี้ แล้วค่อยหายตัวไปปิดหลุมครับ เนียน่าจะซ่อนอยู่ หรือมันก็เห็นหลุมแล้ว ผมว่าน่าจะเห็นแล้ว นี่ไง นี่ไง มา เนีย ไม่ให้ลง <laughs> เนียโอเคผมรู้แล้วนะว่าเนียตรงนั้น ผมขอปิดหลุมก่อน โอเค เนี่ย เจอแล้วเอ็นเกมแล้วเนี่ย <laughs> ไป อุ้ย เงยเกิดไม่ทัน จะให้มันตายอยู่แล้วเนี่ยเลย โอเคโชคดีครับเนี่ย 5-4ครับ สวยงาม ตานี้ง่ายมากเลยนะ อาจเป็นเพราะว่าแรงผมน้อยด้วย <laughs> โอเคครับ ไหนขอดูแต้มหน่อย สัก 28,000 ได้ผมว่า อุ้ย 29,000 เฮ้ยได้อยู่ สวยครับสวย นี่ครับไอเทมผมไม่เสียด้วยนะ ขึ้นเป็นแรง7แล้วครับ ไหนขอดูเลเวลหน่อย เปิดยัดไม้มา โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ The Spirit สายที่แบบว่าหายตัวได้ไวมากครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบผมเนาะใครอยากติดตามผมกดไว้เลยครับขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับ
Pancake. Milkshake.
Until the midnight.